มาครับกินข้าวนำกันครับผม มื้อนี้มีหยังเนี่ย อันนี้หยัง
ไก่ทอด
ไก่ทอด
เป็ดไก่ทอดต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมู รสจัดจ้าน
จาน
แซ่บ ปลาดูพริก พริกหวาน
หวานพริกหวาน
ของหวานมีแตงโม
แตงโม
เมนูมื้อนี้ครับ ไก่ทอด ต้มยำขาหมูนี่เป็นตาแซ่บครับ มากินข้าวนำกันครับ
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้า มามามา กินข้าวเย็นด้วยกัน โอ้
ห่อนโคตรห่อน
เข้มข้น
สวัสดีครับผม หนึ่งก้อนเลย
เปื่อยบ่
ยังไม่ทันกิน เดี๋ยว ชิม
หอนคักเด้อ
โอ้ยพริกเผา พริกไอ
พริกแห้ง
พริกแห้งคั่ว ใส่ใบกะเพรากัน เบิดเท่านั้น
มันในกระดูกหมู มันในขาหมู
จะได้ยังห่อนแต่โอ้
อันนี้พริกเผา กุ้งเผา
อันนี้เอาตัวนี้ใส่นี่เนาะ เป็น พริกเผาเนาะ แห่นมั้ง เจ็บคอขอโทษครับ มาคำโตโต พริก แซ่บไหม
นี่จะสินยังไง
นกเลย กระดูกมันแข็ง ซับกินหน่อยไปนะ อันนี้เป็น ขากิ ต้องกินอะไร เจ้า
แม่น คลุกกับข้าว
ลอง พริกจิ้มพริก ไก่ทอด
กรอบบ่ กรอบนอก นุ่มใน
คือไก่เนี่ยนะ ไก่ KFC อ่ะ ไก่ป๊อกอ่ะไก่ป๊อก ต้องเอาซอสพริกกับไอ้ ซอสมะเขือเทศ มากิน กรอบ
แซ่บ
ยำถือพริกพริกเนาจีเนี่ย หอม
แซ่บคัก ตากล้องก็สิอยากกินนะตากล้อง
เปื่อยดีนะ
กินแล้วแต่มันสิบ่เปื่อยเนาะ
ต้ม ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง เปื่อยอยู่ ขาหมูที่เขาแช่ แข็งอ่ะ มันนี่แวะมาหาใช่ คือขาหมูมาต้ม ต้มยำ เปื่อยดี อีกอย่างคือ ต้มแซ่บนะ แต่ว่า อากาศร้อนๆมัน กินต้มๆแบบบ่เข้ากันนะ
ต้องเป็นอากาศหนาว
โอ้ แซ่บมากแซ่บมาก อยู่กินโดนนะ นู่น อันนี้ไก่ จิ้มพริกเผา เข้ากันคือเก่า อุ้ย โทษขอโทษครับมือไปชนพอดี โอ้ น้ำบก บ่ได้มาแข่งตีนมาเลยครับเนี่ย นุบนุบกรุบกรุบ แต่ว่าขั้นต้มหนาวๆนี่แข็งเร็วแข็ง
มันเป็น <coughs> ก็เอิ้นหยังก็เป็น
คอลลาเจน ไข หนาวๆนี่ต้มแป๊บเดียวนั่นน่ะแข็ง ในตีนมันก็จะมีเอ็น เป็นเอ็นนุ่มๆ เขาต้มให้เปื่อยๆมันสิกินได้ สุดยอด ดอกแตงโมนะ แซ่บคือเก่าเขาก็แตงโม มือเอาแขนเลย
ยกแล้ว
มาต้นกระดูก ปิ้ง
เป็น
สวรรค์ของคนมักมัน นุ่มๆ อื้อหือ อร่อยจริงอ่ะ หอมพริกแล้ว กินกัดพริกเข้าไปพร้อมเนี่ย แซ่บบ่บาน
แซ่บ
มันต้มแล้วพอดีเลย
เฮ็ดเองแซ่บเอง
มันมาสิเปื่อยได้บ่มันก็บ่เปื่อยแบบกำลังพอดีกินอ่ะ อืม แซ่บขนาด เมนูนี้ต้องจัดบ่อยๆ แต่ว่าแห้งอ้วนแห้งมากเลยล่ะเมนูนี้ 10 นิ้ว เมนูเพื่อนนะครับ โอ้ย ต่อไปกินแตงโมเย็นๆลงน้ำกรดนี่แซ่บ ลืมมันไก่ทอด
แซ่บหลายในเรื่องไก่ทอด
แซ่บ แซ่บหลาย ได้กินข้าวเหนียวแล้วก็แล้วเลยเด้เนี่ย เป็นเนื้อหน้าเอิกมัน แล้วเขาชุบแป้ง อ๋อ เอาได้นะ ไป เอาละครับ เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปเนาะ นี่ครับ อิ่มมาแล้วครับซ้ำนี่ เมนูก็หลากหลายอยู่ กินจนบ่เบิดพุ่นน่ะเบิ่ง ไก่ก็จนลืมกิน เดี๋ยวไปจิ้มซอสกินทีหลังนะ
แม่น
ไปจิ้มซอสพริกซอสมะเขือเทศกิน
มันแซ่บต้มอยู่
ท่านได้เร่งเขาแล้วจังซี่ล่ะ เลิกงานมาเมื่อยๆ หิวข้าว เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกัน
บ๊ายบาย เจอกันคลิป